ตรวจหวย ตรวจสลากออมสินประจำงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากผมบ๊อบบี้สาระดีนะ